สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ DDC จะพาน้องๆไปรู้จักกับพลังงานที่อยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิด นั่นก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นั่นเอง ความแตกต่างของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์กับระเบิดนิวเคลียร์ก็คือ เชื้อเพลิงยูเรเนียมที่อยู่ในระเบิดปรมาณูจะมีความเข้มข้นถึง 99% แต่ในแกนเครื่องปฏิกรณ์ของโรงไฟฟ้ามีความเข้มข้นแค่ 2-4% เท่านั้น แล้วยังมีแท่นควบคุมปฏิกิริยาลูกโซ่ เพื่อควบคุมการเกิดปฏิกิริยาและความร้อนตามที่ต้องการ ซึ่งไม่มีในระเบิดปรมาณูครับ คราวนี้น้องๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นั้นทำงานยังไง งั้นพี่ DDC จะพาไปดูกันครับ เริ่มแรกเราก็ต้องไปหาแหล่งเชื้อเพลิงก่อนครับ ซึ่งก็คือเชื้อเพลิงยูเรเนียม ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่มีอยู่ตามธรรมชาติทั่วไป เราสามารถขุดทำเหมืองยูเรเนียม แล้วก็มาสกัดเป็นเม็ดเชื้อเพลิงยูเรเนียมนี่แหละครับ จากนั้นเราก็นำเชื้อเพลิงยูเรเนียมมัดรวมกันเป็นแกนเครื่องปฏิกรณ์ นอกจากนี้ภายในแกนเครื่องยังมีแท่นควบคุมปฏิกิริยาฟิชชันทำให้เราสามารถควบคุมพลังงานได้ตามต้องการครับ เจ้าเครื่องปฏิกรณ์เนี่ยจะทำหน้าที่สร้างปฏิกิริยาฟิชชันซึ่งก็คือการนำเอานิวตรอนยิงเข้าใส่นิวเคลียสของอะตอมยูเรเนียม 235 ให้เกิดการแตกตัวออก ซึ่งการแตกตัวแต่ละครั้งยูเรเนียม 235 จะปล่อยความร้อนและนิวตรอนออกมาด้วย 2-3 ตัวต่อ1ปฏิกิริยาครับ
นิวตรอนที่เกิดใหม่เนี่ยจะวิ่งชนยูเรเนียมตัวอื่นๆอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่เราก็จะได้ความร้อนที่เกิดจากการแตกตัวอย่างมหาศาลทีเดียวครับ
และเมื่อปฏิกิริยาฟิชชันทำให้เกิดความร้อนขึ้น เราก็จะใช้น้ำทำหน้าที่เป็นตัวระบายความร้อนครับ น้ำที่รับความร้อนจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์จะทำหน้าที่ถ่ายเทความร้อนต่อให้กับน้ำในเครื่องกำเนิดไอน้ำครับ ส่วนน้ำในเครื่องกำเนิดไอน้ำเมื่อได้รับความร้อนก็จะเดือดกลายเป็นไอน้ำ ไอน้ำที่ได้ก็จะไปหมุนกังหันไอน้ำซึ่งต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากลายมาเป็นไฟฟ้าให้เราได้ใช้กันไงครับ
ในส่วนของการจัดการเชื้อเพลิงที่ใช้แล้ว หรือ spent fuel เหล่านี้จะถูกนำไปแช่ไว้ในบ่อน้ำเพื่อรอให้ความร้อนและปริมาณรังสีลดลง จากนั้นจะถูกส่งไปแยกสกัดเพื่อนำเอาเชื้อเพลิงที่เหลืออยู่ไปใช้ได้ใหม่ ส่วนที่เหลือจากการสกัดก็คือกากกัมมันตรังสี ซึ่งจะถูกนำไปหลอมรวมกับแก้ว และถูกฝังไว้ใต้ดินลึกประมาณ 500 เมตรถึง 1 กิโลเมตร และปล่อยให้สลายตัวไป ก็ต้องเป็นสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ หรือปส.สิครับ หน่วยงานนี้จะทำหน้าที่ควบคุมการใช้ประโยชน์จากพลังงานนิวเคลียร์ให้ดำเนินงานไปอย่างปลอดภัย และหากในอนาคตข้างหน้า ประเทศไทยต้องการเลือกใช้พลังงานไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ปส.ก็ต้องควบคุมดูแลความปลอดภัยตั้งแต่เริ่มโครงการจนสิ้นสุดโครงการ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ การเลือกสถานที่ตั้ง การออกแบบ การก่อสร้าง การทดสอบการเดินเครื่อง การดำเนินการเดินเครื่องใช้งาน การรื้อถอนเลิกใช้งาน เพราะฉะนั้นพวกเราก็มั่นใจได้ว่าประเทศไทยมีหน่วยงานที่สามารถทำหน้าที่กำกับดูแลเรื่องพลังงานนิวเคลียร์เป็นอย่างดี ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถจัดตั้งและดำเนินงานโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในประเทศไทยได้อย่างปลอดภัยครับ
โอ้โห ต้องขอขอบคุณคุณอะตอมมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยอธิบายให้พวกเราฟัง น่าเสียดายจริงๆ วันนี้ผมพาน้องๆเที่ยวชมในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จนครบซะแล้ว คงต้องพาน้องๆออกไปด้านนอกก่อน ถ้าวันหลังผ่านมาผมจะแวะมาเที่ยวโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อีกนะครับ จากการพัฒนาโดยต่อเนื่อง ในปัจจุบันนี้ทำให้มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ถึง 400 กว่าโรงในประเทศต่างๆทั่วโลก และมีการพิจารณาก่อสร้างขึ้นเรื่อยๆ ส่วนของปัญหาภาวะโลกร้อนที่กำลังวิตกกังวลไปทั่วโลกนั้น น้องๆทราบไหมครับว่าโรงไฟฟ้าที่ใช้น้ำมันและถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงแบบที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้โลกเราร้อนมากยิ่งขึ้น เนื่องจากโรงไฟฟ้าแบบนี้มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และฝุ่นละอองออกมาปนเปื้อนในอากาศ แต่ในทางกลับกัน โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เป็นโรงไฟฟ้าที่เป็นมิตร ไม่มีการปล่อยก๊าซพิษต่างๆออกมาทำลายชั้นบรรยากาศของโลก และยังช่วยแก้ปัญหาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะมีราคาแพงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยครับ และหากประเทศไทยตัดสินใจใช้พลังไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์พี่ DDC ก็หวังว่าน้องจะมีความรู้เกี่ยวกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กันเป็นอย่างดีแล้วนะครับ ตอนนี้พี่ DDC ต้องขอตัวไปพักก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับโยโย่